บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งหนึ่ง ในเหมือนเช่นเคยในช่วงของ มองอดีตนะซึ่ง เราก็จะได้รำลึก นึกถึง เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันได้เคยเกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมา แต่แน่นอนว่าเราก็คงจะ ต้องอาศัยการยึด ตามหลักฐาน ที่เราเชื่อมั่นนั่นก็คือจากอัลกุรอานและก็จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ซึ่งคำว่าเรื่องราวในอดีตนั้นเราอาจจะพบเจอมากมายอาจจะเป็นเรื่องเล่าอาจเป็นนิยายอะไรก็มีเยอะแยะนะแต่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างบางทีเราก็อาจจะ ตรวจสอบถึงความถูกต้องความชัดเจน นะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเราได้ดูเรื่องราวที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มีปรากฏอยู่ใน แนวทางคำสอนของเราเนี่ย เราก็คงจะได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือได้เชื่อมั่นนะว่าเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นจริง แล้วก็สองก็คือมันมันต้องมี บทบัญญัติหรือว่าแนวทางให้ปฏิบัติหรือว่าข้อคิดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับเราด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ จะได้พูดคุยกับท่านพี่น้อง ในเรื่องราวของเกี่ยวกับการทำฮัจญ์นะครับ พิธีฮัจญ์ซึ่งถือว่าเป็นรุกล ข้อที่ห้า ในรุกลของศาสนาอิสลามที่เรียกกันว่าหลักหลักห้าประการหรือรุกลห้าประการเนี่ยนะครับเราก็คงทราบดีว่ามุสลิมทุกคนนั้นจะต้อง มีพื้นฐานยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัตินะครับอยู่บนหลักห้าประการนี้ หลักห้าประการที่ว่าก็คือประการที่หนึ่ง นะต้องมีการกล่าวปฏิญาณตนยืนยัน นั่นก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นคือรอซูลคือผู้ที่มาสอนศาสนานะครับและเราก็มีหน้าที่เชื่อฟังปฏิบัติตาม หลักข้อที่สองหรือกฎข้อที่สองก็คือ การปฏิบัติละหมาดซึ่งมุสลิมทุกคนก็ทราบดีว่าเราจะต้องปฏิบัติการละหมาดเนี่ยวันละห้าครั้งห้าเวลาด้วยกัน สามก็คือการ ถือศีลอดนะซึ่งเราทุกคนทราบดีว่าการถือศีลอดในเดือนมีขึ้นในเดือนรอมฎอนปีละครั้งในจำนวนหนึ่งเดือน นะแล้วก็หลักข้อต่อมาก็คือการจ่ายซะกาต ซึ่งคนที่มีทรัพย์สินได้มากพอตามเกณฑ์ที่กำหนด แล้วก็ครบปี ที่เก็บเอาไว้เนี่ยก็จะต้องมีการ จ่ายซะกาต เพื่อแบ่งปันไปสู่คนที่ ยากจนหรือคนที่เขามีสิทธิ์จะได้รับตรงนี้นะครับและรุกลข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าเนี่ยก็คือสำหรับผู้ที่มีความสามารถเท่านั้น นะ จะต้องเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ นะที่เมืองมักกะฮ์นะซึ่งในข้อที่ห้าเนี่ยได้ระบุไว้ว่า ต้องคนที่มีความสามารถนะครับในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยติมันอิสตะฏออะอิลัยฮิซะบีลา นะซึ่งชัดเจนว่าการที่จะไปทำฮัจญ์นั้นพระองค์เราได้บัญญัติให้เป็น เป็นเป็นวาญิบหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคน โดยพระองค์ได้ใช้คำว่ามานิสตออะ อิลัยฮิซะบีลาก็คือหมายความว่า สำหรับคนที่มีความ สามารถที่จะไปได้นะครับทีนี้ตรงความสามารถที่จะไปได้เนี่ยเราก็มาศึกษาในแนวทางคำสอนแล้วพบว่า บรรดานักวิชาการที่ได้อธิบายรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าคำว่าสามารถเนี่ยมันก็คงประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือมีปัจจัยที่จะเดินทาง ไปนะครับปัจจัยที่ว่านี้ก็คือ เสบียงสัมภาระแล้วก็เงินทองที่จะต้องใช้ในการเดินทางในอดีตคำว่าเสบียงเนี่ยเป็นการเดินทางรอนแรมไปในทะเลทรายเขาก็ต้องมีเตรียม อาหารเตรียมน้ำไปให้พอเพียงในระหว่างการเดินทาง นะมีพาหนะจะขี่อูฐขี่ม้าอะไรก็ ก็ก็จะต้องมีพาหนะไปได้อย่างนี้นะครับนี่ถ้าเรามาเทียบดูปัจจุบันไอ้คำว่า มีเสบียงมีอะไรเนี่ยมันก็ทั้งหมดมันก็ไปอยู่ที่ที่เงินแล้วแหละว่าเราจะต้องมี มีเงินจ่ายให้กับผู้ประกอบการที่เขาบริการตรงนี้แล้วเขาก็จะเตรียมให้เราทั้งหมดทั้งอาหารที่พักเดินทางอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสามารถไปได้ในประการที่หนึ่งเนี่ยก็คือ คือ คือหมายถึง เสบียงหรือความความสามารถด้านทรัพย์สินด้านอะไรที่ว่าจะสามารถไปได้นะครับ อันที่สองก็คือ ด้านร่างกายนะครับก็คือมี มีสุขภาพหรือมีร่างกายที่แข็งแรงที่จะเป็นผู้ที่สามารถเดินทางไกลไปได้นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นตรงกันนะครับนักวิชาการเห็นตรงกันว่า ถ้าบุคคลใดก็ตามที่ ไม่มีในสองข้อเนี้ย ก็จะถือว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของคนที่บอกว่าสามารถจะเดินทางไปได้ เช่นคนจนไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีเสบียงไม่มีเงินที่จะ เตรียมมาเป็น ปัจจัยในการเดินทางเนี่ยก็ไม่ต้องไปนะครับ หรือคนที่ สุขภาพไม่ดี นะหรือว่าไม่แข็งแรงพอที่จะเดินทางไกลได้เนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยก็ก็ไม่ต้องไปนะครับ นี่ก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ได้ เกี่ยวกับเรื่องของพิธีฮัจญ์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในวันนี้อันหนึ่งก็คือมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่พอพูดถึงฮัจญ์ให้พี่น้องได้เข้าใจแล้วเนี่ย มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะนั่นก็คือว่า มี มีเรื่องของการมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า จะไปทำฮัจญ์แทนผู้อื่นเนี่ยได้ไหม นะและเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในอดีต แล้วก็มีคำตอบนะและปัจจุบันเราก็ยังคงคงได้ยินได้เห็นกันนะว่ามีการไปทำฮัจญ์แทนแทนกันเนี่ยนะครับ โดยเรื่องราวนี้ได้ปรากฏอยู่ในหะดีษบทหนึ่งนะที่ท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอัลฟัด อิบนุอับบาสเนี่ยท่านได้รายงานไว้นะครับ นะโดยบอกว่าอันนะอิมเราะอะตันมินมินคอสอัมกอลัตยารอซูลุลลอฮ์ อินนะฟะรีดะตัลลอฮิอะลาอิบาดิฮิฟิลฮัจญ์ อัดรักตุอบี ชัยคอนอัดรกัตอบีชัยคอนกบีรอน ลายัสตติอูอัยยัสบุตะ อะลาอะลรอฮิละ อัฟอะฮุจญุอันฮุ กอละนะอัม นะครับ สำหรับความหมายในหะดีษบทนี้ที่ซอฮาบะห์ที่ชื่ออัลฟัดได้รายงานไว้เนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าในวันหนึ่ง ในวันหนึ่งเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งได้มาหาท่านนบี เป็นผู้หญิงที่มาจากตระกูลที่ชื่อว่าคอสอัม ก็มาหาท่านนบี มาถึงแล้วก็มาถามท่านนบีว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด การทำฮัจญ์เป็นฟัรดูกับบ่าวของพระองค์ก็คือกับพวกเราทุกคนเนี่ย แต่ปรากฏว่าพ่อของฉันเนี่ย ก็อายุมากแล้วคือแก่แล้ว แล้วก็ท่านไม่สามารถที่จะ ขึ้น ขึ้นไปอยู่บนพาหนะได้ นะซึ่ง ตรงเนี้ยจะทำยังไงก็แสดงว่าไม่สามารถขึ้นไปนั่งบน บนพาหนะได้เพราะว่าเนื่องจากอายุมากแล้วก็แก่ชรานะครับ แล้วนางก็เลยถามต่อไปว่าอย่างเนี้ยฉันจะทำฮัจญ์ ให้เขาได้ไหมก็คือไปทำแทน ไปทำแทนเขาเนี่ยจะได้ไหม ก็ละนะอัมท่านนบีก็ตอบว่าได้ ตรงนี้เองก็เป็นเหตุการณ์ที่ ที่ได้เกิดขึ้นและทำให้ให้รู้เหตุการณ์อย่างหนึ่งว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดว่าให้แต่ละคนที่มีความสามารถไปทำฮัจญ์เนี่ย ก็เห็นแล้วว่าถ้าเขาไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องไป นะก็ไม่ต้องไป อย่างที่ได้พูดถึงความสามารถไปแล้วว่า คำว่ามีความสามารถก็คือมีปัจจัยมีทรัพย์สินแล้วก็ตัวสุขภาพร่างกายของคนที่จะเดินทางนะครับ ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้ที่มาถามท่านนบีเนี่ยพ่อของนาง ก็คืออายุมากแก่ชราแล้ว แล้วก็บอกชัดเจนเลยว่าลายัสตะเตีย ไอยัฟบุตะอัลรอฮิลาเนี่ยที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ ไปอยู่บนพาหนะได้ อันนี้เป็นภาพของคนแก่ชราเราก็คงเคยเห็นนะบางทีจะไปไหนก็ต้องพยุงประคองเดินเองก็จะไม่ไหว แล้วก็ จะขึ้นลงพาหนะเนี่ยก็คงจะลำบากนะครับอันนี้พาหนะในอดีตนั้นเราก็คงคงรู้ดีว่าจะเดินทางไปฮัจญ์ก็คือต้องนั่งขี่อูฐขี่ม้าเลยเนี่ยนะแล้วก็มันก็โยกไปโยกมาเลยก็คงจะนั่งไม่แล้วประคองตัวไม่ได้นะก็ก็อย่างนี้ก็คงชัดเจนแล้วว่าไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องไปแต่ว่านางก็ยังบอกว่า ถ้าฉันเพิ่งเป็นลูกเนี่ย ไปทำแทนได้ไหมนะแล้วท่านนบีก็ตอบว่าได้ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จึงทำให้เรารู้ว่า คนที่ว่าไม่มีความสามารถแล้วก็ไม่ต้องไปเนี่ยแต่ถ้าหากผู้ที่เป็นทายาท นะคือเป็นลูกหรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรต่างๆเนี่ย นะเคยว่าจะ สามารถไปทำแทนเนี่ย ได้ไหมนะซึ่งได้รับคำตอบท่านนบีว่าก็ได้นะครับทีนี้เราจะเห็นภาพในอดีตว่าที่นางบอกว่าพ่อของนางนั้นไม่สามารถที่จะ ขึ้นไปบนพาหนะได้ซึ่งพาหนะในอดีตสมัยก่อนนั้นก็คือ คือเรื่องของการขี่อูฐหรือขี่ม้าเนี่ยนี่ถ้าเป็นสภาพปัจจุบันเราก็อาจจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับว่าคนแก่ชราบางทีต้องนั่งรถเข็น บางทีจะเดินเนี่ยต้องมีไม้เท้า บางทีต้องมีลูกหลานมาประคองแขนประคองซ้ายประคองขวาจะล้มจะอะไรต่างๆนี่อาการขึ้นไปนั่งบนบนรถบนอะไรก็อาจจะขึ้นลงลำบากนี่เป็นภาพที่เราเคยเห็นที่ประเทศที่อยู่ไกลๆอย่างเราเนี่ยมันคงไม่ได้ไปรถเนี่ยนะก็จะเป็นเป็นพาหนะก็คือเครื่องบินนะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้เครื่องบินสบายนะแต่ว่าสำหรับคนที่มีอายุแล้วเนี่ย บางทีก็เป็นเรื่องลำบากนะท่านที่เคยไปสนามบินอาจจะเคยเห็นภาพนี้นะว่า หลังจากที่เราส่งเขาแล้วก็เขาเข้าไปในตม.เพื่อตรวจปั๊มเลยแล้วเนี่ยบางทียังต้องไปเดินอีกไกลกว่าจะถึงตัวเครื่องบิน นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าอายุมากๆบางทีเดินไม่ไหวนะ แล้วก็เวลาจะขึ้นจะลงเครื่องบิน บางที่ก็ก็ต้องเดินไกลหรือบางประเทศที่ไม่เหมือนบ้านเราเนี่ยก็อาจจะต้องลงไปที่ลานกว้างๆที่เครื่องบินจอดแล้วก็ไปเดินบันไดขึ้นไปบนเครื่องบินอีกทีเลยซึ่งอาจจะทำให้ ตรงกับสภาพที่บอกว่าขึ้นไปนั่งไม่ได้นะขึ้นเดินไปไม่ได้ถ้าอย่างเนี้ยก็ถือว่า ไม่ต้องไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเพราะว่าพอเราไม่ได้ไม่ได้บังคับนะครับทีนี้ประเด็นต่อมามันก็เลยเกิดขึ้นว่าแล้วถ้าไม่ได้บังคับไม่ได้ไปเนี่ย แต่ว่าลูกหลานเนี่ยจะไปทำให้แทนเนี่ยจะได้หรือไม่ ซึ่งท่านนบีก็ตอบกับหญิงคนนี้ไปว่า ทำได้นะครับนั้น มันก็เป็นเป็นคำตอบเป็นเรื่องราวของคำถามเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่เราเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้จบลงแค่วันนั้นหรอกสภาพมันยังคงมาเกิดขึ้นในยุคของเราได้อีกนะครับ มันก็มีอีกรายหนึ่งนะครับเราก็มาดูประกอบกันนั่นก็คือ รายงานจากท่าน อิบนุอับบาสนะครับอิบนุอับบาสก็ได้รายงานไว้โดยกล่าวว่า อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะมิอะรอจุลันยะกูลุลับบัยกะอันชุบรมะ ฟะกาละอะฮัจอะฮะญัตตะ อันนัฟซิกะกาละละกาละฟะฮัจ ฟะฮุจญะอันนัฟซิกะซุมมะฮุจญะอันชุบรมะ นะหะดีษบทนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการทำฮัจญ์แทนผู้อื่นเหมือนกันนะครับโดยอิบนุอับบาสได้รายงานไว้ในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในช่วงของการ ไปทำฮัจญ์นะครับ ไปทำฮัจญ์เนี่ย ก็คือจะมีการนั่นแหละการอิหรามแล้วก็กล่าวเนียตที่เรียกกันว่าตัลบียะห์ลับบัยกัลลอฮ์เนี่ย ก็ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ไปได้ยินนะในในการอิหรามเนี่ยไปได้ยินผู้ชายคนหนึ่งเขากล่าวว่าลับบัยกะอันชุบรอมะ นะซึ่งซึ่งมีความหมายว่า ตอบรับการเชิญของเราเนี่ยแต่ว่า แทนคนที่ชื่อชุบรอมะ นะซึ่งตรงนี้ท่านท่านพี่น้องที่เคยไปไปทำฮัจญ์ท่านก็เคยคงจะรู้นะครับว่าเวลาเราใส่ชุดอิหรอมเราก็จะกล่าวลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยเนี่ยอย่างเงี้ยเท่ากับเป็นการตอบรับ แล้วก็เนียตทำฮัจญ์แต่ว่า ผู้ที่กล่าวเนี่ยก็หมายถึงตัวเองนะหมายถึงตัวเองแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พูดว่าอันชุบรอมะก็คือบอกว่าเนี่ยแทนที่มามากล่าวลับบัยกัลลอฮ์มาเนียตมาอิหรามเนี่ยแทนคนที่ชื่อชุบรอมะ นะครับก็คือมาทำฮัจญ์แทนนั่นเองเวลาท่านนบีมุฮัมมัดได้ยินอย่างนั้นท่านก็จึงถามว่าอะฮะญัตตะอันนัฟซิกะท่านเนี่ยได้ทำฮัจญ์ของตัวเองหรือยัง ที่จะมาทำแทนคนอื่นเนี่ยทำของตัวเองหรือยังก็ละละเขาชายคนนั้นก็ตอบว่ายัง ท่านนบีก็จึงสอนนะครับเลยบอกว่าฟะฮุจญะอันนัฟซิกะถ้างั้นท่านต้องทำของท่านก่อนทำฮัจญ์สำหรับตัวท่านซุมมะฮัจ ฮุจญะอันชุบรอมะแล้วจากนั้นน่ะจึงค่อยทำฮัจญ์แทนคนที่ชื่อชุบรอมะตามอย่างที่ท่านเนี่ย นะเราก็จึงได้เป็นเป็นเงื่อนไขมาอีกประการหนึ่งในคำสอนนะสองหะดีษสองเหตุการณ์เนี่ยนำมาประกอบรวมกันทำให้เราทราบว่า คนที่ไปไม่ได้หรือไปไม่ไหวเนี่ยถ้าหากจะมีคนไปทำแทนเนี่ยได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ได้หลังจากนั้นก็คือ คนที่จะไปทำแทนเนี่ยจะต้องทำฮัจญ์ของตัวเองเสียก่อน นะครับแล้วถึงจะไปทำแทน คนอื่นอันนี้ก็เป็นเป็นสองเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ความรู้หรือได้แนวทางมาปฏิบัติว่าการจะไปทำฮัจญ์เนี่ยนะก็จะต้อง จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้การไปทำฮัจญ์แทนคนอื่นเนี่ยตามที่ผมได้พูดมาแล้วก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์อย่างเนี้ย ในบ้านเราเนี่ยมันก็มีศัพท์คำหนึ่งซึ่งหลายคนพี่น้องโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากๆนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคำคำหนึ่งนะก็คือคำว่าอุปหยี นะอุปหยีเนี่ยนะว่าหลายคนอาจจะพูดว่าปีนี้ไปทำอุปหยีเนี่ยนี่คำว่าอุปหยีไม่ใช่ภาษาอาหรับนะครับก็เคยมีการพูดคุยกันถึงถึงเรื่องของของคนที่รู้ภาษาว่าไอ้ภาษาเนี่ยเป็นมาลายูไม่ใช่อาหรับเนี่ยเขาก็บอกอุปหยีหมายแปลหมายถึงการจ้าง นะก็จึงได้ความว่าเป็นการไปทำฮัจญ์แทนเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นการจ้าง จ้างคนอื่นให้ไปทำนะครับ ซึ่งตรงนี้เลยทำให้เกิดประเด็นแห่งความแตกต่างนะครับว่าที่มันเกิดเหตุการณ์ในอดีตแล้วก็กลายเป็นบทบัญญัติมีมาถามหาความรู้จากท่านนบีเนี่ยแล้วท่านนบีก็สอนเนี่ยมันเป็นการไปทำแทนด้วยด้วยความ มีใจว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ นะแล้วก็ จะไปทำแทนนะครับแต่ว่ามาปัจจุบันนี้บางทีคำว่าอุปหยีไม่รู้ว่าใครทำก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นการจ้างไม่ใช่ญาติไม่ใช่โยมไม่ใช่พี่น้องอะไรหรอกนะแต่ว่า เป็นการไปไปไปจ้างให้เขาไปทำแทนซึ่งอันนี้เนี่ยที่เรากำลังมองกันนะว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ที่ตรงตามเจตนารมณ์หรือเป้าหมายแล้วนะครับเพราะว่า คนที่ไปไม่ได้ก็คือก็คือ ขาดสภาพที่เรียกว่า ตามที่ศาสนากำหนดนะนี่เมื่อขาดสภาพแต่ว่าถ้าลูกหลานเขามีเขาเต็มใจก็จะทำให้ นั่นแหละที่ท่านนบีบอกว่าได้นะแต่ว่านี่จะบอกว่าไปไม่ไหวแต่ว่าเอาเอาสตังค์เนี่ยไปจ้างคนอื่น อันนี้เป็นเรื่องของการจ้างการ ไปไปมีผลประโยชน์นะแล้วก็ไปจ้างใครก็ไม่รู้มามาทำให้อย่างเงี้ยมันจึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่เห็นว่ามันไม่น่าจะทำกับอิบาดะห์ของพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ที่ว่าเอ๊ะบางคนบอกว่าเราได้ยินคำศัพท์คำนี้อุปหยีมาปัจจุบันแล้วในอดีตมันเป็นอย่างไงมันเคยมีไหม ก็ขอตอบกับท่านพี่น้องนะครับว่ามันมีแต่เป็นเรื่องของการทำแทน โดยที่เป็นลูกหลานหรือเป็นญาติพี่น้องจนกระทั่งนักวิชาการบางท่านนะครับได้มีความเห็นเลยว่าไอ้ที่จะไปทำแทนเนี่ยต้องเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้อง อันนี้ถามว่าเป็นคนอื่นได้ไหมเชคก็ตอบบรรดานักวิชาการก็ตอบว่าได้แต่ใครล่ะเขาจะมาเสียค่าใช้จ่ายเพื่อเพื่อทำให้คนอื่นโดยที่ถ้าไม่ใช่ลูกหลานเนี่ยนะก็คงจะไม่มีหรอกเพราะไม่มีมันก็เลยเป็นเรื่องของการ จ้างวานเข้ามามันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ละนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาในส่วนของ อิบาดะห์ ของพวกเราโดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่เป็นรุกล นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านพี่น้องใหม่นะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์